สวัสดีครับร้าน NP การยางครับวันนี้จะพามาดูงานล้อภาษีนะครับ 2020 นะครับ งาน รอยเชื่อมเนียนๆนะครับ เดี๋ยวพามาดูครับ นี่ครับรอยเชื่อม เนียนแน่นอนครับรับประกันตลอดการใช้งานครับ ก็ตอนนี้ชุดโปรก็อยู่ 3,500 บาทนะครับดำนอกดำในอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดู ย้ายเนี่ย นี่ครับ ย้ายหูแหนบนะครับงาน เนียนๆแน่นอนครับ ตรงรูไม่ต้องเล็งครับ เดี๋ยวจะพาไปดูล้อยางอีกหน่อยครับ นะครับไปดูล้อยาง เดี๋ยวล้อยางก็มีราคาตั้งแต่ 9,500 บาทขึ้นไปนะครับ 8.5 แล้วก็ถ้าเป็นงาน MK จะมีงาน MK งาน D2 นี่จะเป็น 8.5 นะครับ แมงมุม 8.5 มี 8.5 หมดเลยครับ สายหุบสายมุดได้หมดเลยครับ นี่ครับแล้วก็จะมี 6 รูแมงมุม D2 โอ้นี้ประกัน 2 ปีนะครับประกัน 2 ปีเลยมีทั้ง 5 รู 6 รูนะครับ แล้วก็มีแบน เป็น SPP นะครับ D5 นะครับ งานที่เพนครับ ของแท้ครับของแท้ แล้วก็ดีโทโมไดด้านล่างนะครับกุ้งไก่ก็มีนะครับ6รูก็มี นี่ครับข้างล่างเดี๋ยวไปดูข้างในอีกหน่อย ไปดูใน ดูครับ อันนี้แถวล่างนี่ก็จะเป็นแบบว่างานตัวถูกนะครับ 8.5 เหมือนกันนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ 9,500 บาทประมาณนี้ครับล้อเปล่า แถวบนก็จะเป็นขอบ 15 นะครับ ล้อยังมีอีกนะครับล้อยังมีอีก เพื่อนๆท่าน